สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mind Imagine ครับ เรากลับมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับกับ product จากทาง SoundPEATS นะครับ ตัวที่ผมได้มาในวันนี้นะครับคือรุ่น SoundPEATS Mini Pro HS นะครับ เป็นหูฟังระดับ Hi-res Audio นะครับ แล้วก็รองรับ LDAC Codec ด้วย นั่นหมายความว่าคุณภาพเสียงของมันครับจะอยู่สูงกว่าหูฟังที่อยู่ตามท้องตลาดโดยทั่วไปที่ไม่ได้เคลมตัวเองว่าเป็น Hi-res Audio นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูรีวิวหูฟังตัวนี้นะครับ ผมขอแจ้งไว้นิดนึงว่าตอนนี้ช่องผมนะครับได้เปิดช่องทางสนับสนุนโดยตรงผ่านปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ที่ด้านล่างนี้แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่า ชื่นชอบคลิปนี้เป็นพิเศษหรือคลิปไหนก็ตามแต่นะครับแล้วอยากจะเลี้ยงกาแฟขนมนมเนยผมนะครับก็ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท สามารถสนับสนุนโดยตรงได้ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ เรากลับมาที่ตัวหูฟังของเรากันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับสิ่งที่ผมประทับใจเลยคือขนาดของมันครับเล็กจิ๋วมากๆครับลองเทียบกับนิ้วของผมดูสิครับพอมันมาอยู่บนมือนี่คือแบบไซส์มินิมากนะครับแล้วยิ่งเทียบกับตัว Life นี่คือต่างกันชัดเจนมากนะทั้งความสูงความกว้าง ความหนานะครับและด้วยความที่มันเป็นทรงกลมแล้วรีดหน้าตัดให้มันแบนๆแบบนี้นะครับเวลาที่แบบพกใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงมันสะดวกจริงๆครับพกพาสะดวกมาก วัสดุที่ใช้ทำจะเป็นพลาสติกคุณภาพสูงนะครับแต่ว่าเคลือบผิวด้านนอกให้มันดูหนืดๆมือนิดนึงนะครับจับแล้วให้ feel สัมผัสที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ทำ texture ให้ดูออกเป็นประกายสีทองๆคล้ายๆพวก glitter นะครับเวลาที่มองแล้วผมแอบนึกถึงพวกแบบดวงดาวบนท้องฟ้าเหมือนกันนะสวยดีครับออก art art หน่อยนะครับ feeling การเปิดปิดฝาดูหรูขึ้นเยอะพอสมควรครับตัวบานพับมีความหนืดมือแบบพอดีพอดีนะครับตัวแม่เหล็กที่ดูดฝาก็หน่วงน้ำหนักมาได้ดีมากๆนะครับรวมถึงแม่เหล็กที่ตัวดูดหูฟังเองก็แข็งแรงมากๆครับ เนี่ยครับต่อให้คว่ำแบบนี้แล้วเขย่านะครับเขย่าแรงแค่ไหนก็ไม่หล่นเห็นไหมฮะเนี่ยนี่คือเขย่าแรงมากเลยนะนะครับไม่หล่นนะครับคือทำการบ้านตรงจุดนี้มาดีจริงๆครับคือโดยภาพรวมนะครับ feeling การใช้งานเนี่ยดูหรูดู high กว่าตัว Life เยอะเลยครับ ที่เหลือก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับภายในกล่องก็แถมสาย Type C แล้วก็จุกหูฟังมาให้เพิ่มเติมครับแล้วก็คู่มือการใช้งานตามปกตินะครับแต่จุดที่ผมจะชื่นชมอย่างหนึ่งก็คือตัว bumper กล่องเนี่ยเปลี่ยนมาใช้เป็นกระดาษหมดแล้วนะครับอืมดีมากๆนะครับเราต้องช่วยกันลดพลาสติกให้ได้มากที่สุดแล้วครับแต่ผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเลิกแถมสาย Type C ที่มากับพวก gadgets พวกนี้ได้แล้วนะครับมันไม่มีใครเขาใช้กันแล้วครับ เรามาเริ่มกันจากการสวมใส่แล้วก็ gesture การ control กันก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับคือการหยิบออกมาจากตัวเคสนะครับถือว่าทำได้ค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าเขามีการทำแบบให้หูฟังมันมีความเป็นสันเป็นเหลี่ยมไว้ให้นิ้วเรายึดเกาะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าครั้งแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่นะเพราะว่ารูปร่างของตัวหูฟังมันเป็นเม็ดๆนะครับเหมือนพวกเม็ดถั่วแมคคาเดเมียอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องปรับตัวกันนิดนึงครับ การสวมใส่นะครับก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะไม่ใช่หูฟังที่แบบถูกออกแบบตามหลัก ergonomic ที่แบบว่าใส่เข้าไปแล้วล็อกเข้ากับรูปหูโดยอัตโนมัตินะครับเลยยังคงต้องแบบอ่ะมีการหาองศาจัดจับบิดบิดมันนิดนึงนะครับแต่ว่าพอเริ่มเข้าที่เข้าทางครับคือช่วงแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใส่ค่อนข้างยากนะแต่ว่าพอเราเริ่มชินครับเริ่มรู้องศาแล้วเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะครับ ฟึบเดียวก็คือได้เลยเข้ามาปุ๊บนะครับแล้วก็บิดหาองศาที่เราคุ้นชินฟึบเดียวนะครับเนี่ยแน่นละนะครับอืม พอสวมใส่เข้าไปแบบนี้แล้วนะครับ ไม่คิดว่ามันจะเกาะรูหูได้ดีขนาดนี้ครับ คือการสวมใส่เนี่ยเรื่องความสบายเนี่ยอาจจะสู้ตัว Life ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเรื่อง fitting เนี่ยไม่แพ้กันครับ คือเป็นหูฟังที่ใส่แน่นแล้วก็กระชับมากครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย แล้วการที่มันไม่มีก้านเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคล่องตัวขึ้นเยอะ ไม่ต้องกลัวว่ามันแบบจะไปเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่กับสายกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาหันซ้ายหันขวามันก็แบบไม่มีโมเมนตัมแรงเหวี่ยงอะไรเลยครับ แล้วพอไม่มีก้านแบบนี้นะครับ มันไม่ดึงดูดสายตาเลยเห็นไหมครับ คือมันแบบใส่เข้าไปแล้วมันกลมกลืนมาก เพราะว่ามันไม่มีส่วนไหนที่แบบยื่นออกมาเลยติ่งหูใบหูเราเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ชอบเป็นจุดสนใจแบบว่าเอ้ยเดินไปแล้วคนต้องมองว่าแบบเอ๊ะใส่หูฟังแบรนด์ไหนยี่ห้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยก้านเป็นแบบนั้นแบบนี้นะ อันนี้คือมันค่อนข้างที่จะกลมกลืนครับ แล้วก็ gesture การ control ครับก็ใส่มาให้เกือบครบเหมือนกับตัว Life เลยครับ แตะที่หูฟังข้างขวา หนึ่ง ครั้งจะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ แตะที่หูฟังข้างซ้าย หนึ่ง ครั้งจะเป็นการลดเสียง แตะที่หูฟังข้างไหนก็ได้ สอง ครั้งจะเป็นการเล่นหรือว่าหยุดเพลงครับ แตะค้างที่หูฟังข้างขวาจะเป็นการเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้า แตะค้างที่หูฟังข้างซ้ายจะเป็นการเปลี่ยนโหมดการทำงานครับ แตะสามครั้งที่หูฟังข้างขวาจะเป็นการเรียก Assistant แตะสามครั้งที่หูฟังข้างซ้ายจะเป็นการเปิดกับปิด game mode ครับ ระหว่างที่มีคนโทรเข้ามา ถ้าแตะสองครั้งที่หูฟังข้างไหนก็ได้ จะเป็นการรับสายหรือว่าวางสายในขณะที่สนทนาครับ หากมีคนโทรเข้ามาแล้วแตะค้างจะเป็นการตัดสายครับ คือก็ยังคงไม่มีการกลับไปเพลงก่อนหน้านะครับ คืออย่างนี้ครับ SoundPEATS ให้ผมแนะนำนะ เอา game mode นะครับไปอยู่รวมกับโหมดการทำงานอื่นๆนะครับไม่ต้องแยก gesture นะครับ ตอนนี้มันแยก gesture กันอยู่ เอา game mode เนี่ยไปอยู่รวมกันเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นการแตะเอ่อสามครั้งที่หูฟังข้างซ้าย เปลี่ยนโหมดวน loop ไปเรื่อยๆ ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ รวม game mode ไปแล้วนะครับ แล้วใช้การแตะค้างที่หูฟังข้างซ้ายเนี่ยเพื่อเป็นการย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้านะครับ มันจะได้balance กับการแตะค้างที่หูฟังข้างขวา เพื่อเปลี่ยนไปเพลงถัดไปนะครับ ตอนนี้คือไอ้ game mode เนี่ยมันแยกออกมา มันเลยทำให้เปลืองพื้นที่ gesture นะครับไปอยู่รวมกันซะนะครับ คือถ้าทำแบบนี้ได้นะครับ มีการย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้าเนี่ย การควบคุม gesture ของหูฟังแบรนด์นี้จะ perfect เลยครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปพูดในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ เราไปดูสเปคที่เขาให้มากันนิดหนึ่งนะครับ SoundPEATS Mini Pro HS มาพร้อมกับชิปเซ็ต ดับเบิลยู คิว เจ็ดศูนย์สามสาม เอ อาร์ ที่รองรับ codec ทั้งแบบ เอส บี ซี เอ เอ ซี แล้วก็ LDAC นะครับ ใช้ Dynamic Driver ขนาด สิบ มิลลิเมตรนะครับ แบตเตอรี่สามารถฟังเพลงได้นานต่อเนื่อง หกถึงแปด ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าหากใช้งานร่วมกับตัวเคสนะครับ จะใช้งานได้นานถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ มี Active Noise Cancellation นะครับในการตัดเสียงรบกวนรอบข้าง มี Transparency Mode นะครับ รองรับ Game Mode ที่มีค่า latency ต่ำถึง เจ็ดสิบ millisecond นะครับ ตัวหูฟังกันน้ำตามมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับ กันพวกละอองน้ำเหงื่อนะครับ แต่ว่าไม่สามารถใส่ว่ายน้ำหรือว่าใส่อาบน้ำได้ครับสำหรับคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะครับแล้วสนใจ product ที่ผมรีวิวจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะคลิปไหนนะครับ การสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่ผมใส่ไว้ให้จะถือเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวก็ต้องขอบคุณมากๆครับ ทีนี้มาถึงจุดที่ใครหลายๆคนรอแล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของคุณภาพเสียงของมันเป็นยังไงบ้างครับ เรามาพูดในเรื่องของ character โดยภาพรวมของตัวหูฟังตัวนี้กันก่อนครับ ถ้าเทียบกับตัว Life นะครับ มันมีความชัด คมเคลียร์นะครับมากกว่าเดิมเยอะมากนะครับ คือถ้าเทียบว่าเป็นภาพถ่ายนะครับ ตัวไลฟ์จะแบบเหมือนเป็นภาพที่ contrast เบาๆบางๆหน่อยนะครับ แบบว่านัวๆจะ fade ๆหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยคือเหมือนกับว่าไปอัด contrast ทำ contrast แล้วก็เพิ่ม sharpness เข้าไปนะครับ ผลที่ได้คือมันมีความคมนะครับ ชัด กระแทกกระทั้นนะครับ แบบมาแบบเต็มหูมากขึ้นเอ่อดูมี dynamic มี Impact แรงปะทะที่มากขึ้น คือพูดง่ายคือมันมีกำลังขับที่มากขึ้นนั่นแหละนะครับ นี่คือ character ของหูฟังตัวนี้ครับ และจุดที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือในย่านเสียงสูงของเขานะครับ ที่แบบว่ารู้สึกได้เลยว่ามีพัฒนาการที่แบบชัดเจนมากๆนะครับ คือเสียงสูงเนี่ยมีความใสมากขึ้นเยอะมาก ใสเคลียร์เป็นประกายนะครับ แพรวๆกุ้งกริ้งฟุ้งฟริ้งนะครับ แล้วก็แหลมขึ้นคมขึ้นชัดเจนมาก คือถ้าเทียบกับตัวไลฟ์เนี่ยต้องบอกเลยว่าในเรื่องของเสียงสูงนะ ค่อนข้างที่จะทิ้งขาดนะครับ คือแบบเขาดีขึ้นจริงๆนะครับ ใครที่แบบว่าชอบฟังเพลงที่แบบมี detail รายละเอียดเยอะๆนะครับ หรือว่าแบบชอบฟังรายละเอียดเสียงของเอ่อเวลาที่แบบนักดนตรีเล่นดนตรีนะครับ เสียงนิ้วที่กระทบกับสายกีตาร์เวลาเปลี่ยน phrase ยกนิ้วแบบรูดสายไปมาอะไรอย่างเงี้ย คือพวกเนี้ยมันเก็บมาครบเลยนะครับ อันนี้คือทำได้ดีจริงๆครับ แล้วยิ่งกับวงที่แบบว่าเป็นวง chamber เล็กๆ แบบ สี่ห้า คนเงี้ยแซกโซโฟนสักตัวหนึ่งเปียโนสักหลังหนึ่งนักร้องเออกลองชุดเป็นชุดเล็กๆเบาๆกีตาร์อะไรเงี้ยคือแบบมันเก็บรายละเอียดเก็บ mood and tone ความสุนทรีของเอ่อตัวบทเพลงได้ดีมากจริงๆครับในเรื่องของย่านเสียงสูงแล้วก็ detail รายละเอียดครับ ย่านต่อมาที่ผมรู้สึกประทับใจเหมือนกันครับก็คือในย่านเสียงต่ำนะครับคือเอาจริงๆแล้วตัวไลฟ์เนี่ยก็ถือว่าเขาทำเสียงต่ำมาได้ค่อนข้างดีนะครับคือมีมวลมีเบสมาให้แบบค่อนข้างที่จะตึบๆนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคืออย่างที่บอกครับว่า character ของเขาพอมันแบบจัดจ้านมากขึ้นมันแบบดุดันมากขึ้นนะครับมันมาเต็มกำลังมากขึ้นเนี่ยมันส่งผลให้เบสเนี่ยกระหึ่มยิ่งกว่าเดิมนะครับคือเบสเขาดูมีมวลมากกว่าเดิมโอเคตัวไลฟ์มันแน่นก็จริงแต่ว่ามันอาจจะเป็นมวลที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่มาแน่นก็จริงครับแต่อันเนี้ยคือรู้สึกได้เลยว่าเบสใหญ่กว่าเดิมนะครับคือแบบมี dynamic มากกว่าเดิมนะครับแล้วก็แบบ มีพื้นที่ให้มันได้เล่นมากขึ้นนะครับแล้วก็อบอุ้มมากขึ้นคือพูดง่ายคือเบสมัน deep ลึกขึ้นนะครับรวมถึงพวกอาการแผ่วๆพร่าๆเวลาที่แบบเจอโน้ตที่มันต่ำ deep ลึกๆมากจริงๆนะครับมันออกอาการพร่าๆน้อยลงคือมันเอาอยู่มากขึ้นครับแต่ว่าถามว่ายังมีไหมมันก็ยังมีบ้างนะครับเป็นปกติของหูฟังใน rate ราคาแบบ สองพัน บวกลบอยู่แล้วนะครับคือแบบถ้าเป็นแบบโน้ตที่แบบเล่นจากตัวเอ่อ double bass นะครับในวงออเคสตราอย่างเงี้ยที่แบบที่เล่นแบบโน้ตที่มัน deep ลึกจริงๆแบบไปสุดสุดสะดือแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องมีออกอาการครับคือโน้ตพวกนั้นเนี่ยหูฟัง สามสี่ พันยังเหนื่อยเลยนะครับคือตัวนี้มันไม่ต้องไปคาดหวังขนาดนั้นแต่ถามว่าดีขึ้นมากไหมเมื่อเทียบกับตัวไลฟ์เบสดีขึ้นนะครับคือสามารถที่จะขับเบสเล่นโน้ตต่างๆได้ลึกมากขึ้นอันนี้เป็นจุดที่ผมชอบครับ จุดต่อมาที่ผมรู้สึกว่าผมประทับใจน้อยที่สุดละนะครับประทับใจน้อยที่สุดไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะคือเมื่อเทียบกับเสียงสูงที่มันมีพัฒนาการที่ชัดเจนกับเสียงต่ำที่มาเต็มมากขึ้นเนี่ยย่านเสียงกลางหรือว่าเสียงร้องเนี่ยมันจะอยู่ใน rate แบบทั่วๆไปนะครับคือถ้าคุณลองหลับตานึกภาพตามว่าอ่ะหูฟังราคาแบบ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ย สองพัน บวกลบ สองพัน หน่อยๆเนี่ย ควรจะมีเสียงร้องแบบไหน มีเนื้อเสียงแบบไหน โทนเสียงกลางจะเป็นยังไง ก็คือแบบนั้นเลยนะครับ คือเขาทำได้ตามมาตรฐานของราคาครับ ไม่ได้สูงแบบเวอร์วัง แต่ว่าก็ไม่ได้ต่ำกว่าเกณฑ์ครับ คือคุณสามารถที่จะเพลิดเพลินไปกับนักร้องได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ยังฟังเพลงได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเพลงที่ เอ่อเครื่องดนตรีเยอะชิ้นหน่อยนะครับ โน้ตหนาๆ โน้ตแน่นๆเลยเนี่ยนะครับ นัวๆกันหน่อยนะครับ ผมรู้สึกว่าเสียงร้องมันค่อนข้างที่จะจมไปเล็กน้อยนะครับ คือมันเหมือนกับ นักร้องแบบเหมือนนักร้องร้องเพลงแล้วแบบไม่ยืนหน้าเวทีอ่ะไปยืนอยู่แบบ ตรงกลางๆเยื้องไปหลังๆหน่อยนะครับ มันทำให้แบบคือด้วยความที่แบบเสียงสูงมันมาเต็มมากขึ้น เสียงต่ำมันแน่นมากขึ้นอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วพอเขาไม่ได้จูนเสียงร้องเสียงกลางให้มันแบบลอยขึ้นอีกนิดนึงเยื้อง stage ไปข้างหน้าอีกหน่อยนึงเนี่ยมันเลยทำให้แบบบางทีมันสู้พวก เอ่อ backup ไม่ไหวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบเป็นสายเพลงชิลๆฟังสบายๆ อันนี้ผมชอบ <laughs> อันนี้ผมประทับใจเพราะว่า พอ detail รายละเอียดเสียงสูงมาเต็มมากขึ้น มันทำให้เราได้ยินแบบแม้กระทั่งแบบ ลมหายใจในบางเพลงเลยนะที่ขับที่แบบตอนที่เขาแบบ mix เพลงเขาไม่ได้ตัดออกอะไรนะครับ เสียงริมฝีปาก เสียงลิ้นเสียงอะไรพวกนี้แบบเวลาฟังเพลงสากลนะครับ มันแบบเฮ้ยเออมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนนักร้องเขามาร้องอยู่แบบใกล้ๆเราจริงๆนะ เหมือนเราแบบไปดูเขาสดๆจริงๆนะ ไม่ได้แบบฟังจากแผ่นฟังจากมือถืออะไรอย่างนี้นะ คือแบบมันก็ช่วยเพิ่มสุนทรียะในการฟังเพลงได้ดีนะครับ อันนี้คือกับเพลงที่แบบเอ่อมีเครื่องดนตรีน้อยๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเพลงที่เครื่องดนตรีเยอะๆผมรู้สึกว่าควรจะจูนให้ stage ของนักร้องมันเยื้องหน้านิดนึงครับ สุดท้ายครับมิติแล้วก็รายละเอียดเสียงของเครื่องดนตรีต่างๆครับ คือด้วยความที่เสียงสูงมันดีขึ้นใช่ไหมครับ คือเสียงสูงกับ detail รายละเอียดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะคาบเกี่ยวกันครับ มันทำให้แบบพอเสียงสูงมันดีขึ้น detail รายละเอียดมันก็เยอะมากขึ้นครับ คือถ้าเกิดแบบเอาไปฟังเพลงพวกอย่างวงออเคสตราหรือว่าเพลงซาวด์แทร็กประกอบภาพยนตร์เนี่ยที่มีเครื่องดนตรีชิ้นเยอะๆ มีเสียงสูง มี dynamic range ของเครื่องดนตรีที่ค่อนข้างกว้างเนี่ยนะครับ ตัวนี้ทำได้ดีนะครับ คือเสียงสูงเนี่ยเก็บมาได้ค่อนข้างที่จะกริบมากๆนะครับ คือแบบเวลาที่ฟลุต ไล่โน้ตคาเบตสองชั้นคาเบตสามชั้นเร็วๆแบบฟุบๆอย่างเงี้ยนะครับ มันเก็บมาเป็นโน้ตโน้ตเลยนะครับ อาจจะแบบไม่ได้คมกริบแบบเป๊ะๆชัดเวอร์ทุกคำแต่ว่ามันไม่เละ มันไม่นัว มันไม่แบบมาแบบเป็นปื้น เป็นก้อนเดียวกันครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเสียงต่ำนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า โอเค ถ้าเกิดเป็นวงแบบระดับออเคสตราอาจจะยังเอาไม่อยู่บ้างนะครับ ในย่านของเสียงต่ำอาจจะมีความเละเละเพลๆนัวๆไปบ้างนะครับ แต่กับหูฟังราคานี้มันก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นครับ ต่อมาก็คือในเรื่องของมิตินะครับ อย่างที่ผมบอกว่าพอหูฟังมันมี contrast ที่ชัดเจนขึ้นใช่ไหมครับ มันก็เลยเคลียร์ขึ้นแม่นมากขึ้น คือ position เนี่ยถูกจัดวางได้ดีขึ้น ซ้ายเป็นซ้าย ขวาเป็นขวาแม่นนะครับ วิ่งรับส่งกันดีนะครับ ข้างบนเยื้องหน้าหน่อยหรือว่าซ้ายขวาที่เยื้องหลังหน่อยเนี่ยก็ยังทำได้ดีนะครับ คือมันทำให้การฟังเพลงสนุกนะครับ โน้ตนั้นวิ่งไปโน้ตนี้นะครับ เครื่องดนตรีนั้นรับส่งกับเครื่องดนตรีนี้อยู่ฝั่งซ้ายขวากันเนี่ย ถ้าใครที่แบบเป็นสายแบบเออเล่นกับมิติเออเพลงมิติเสียงเยอะๆเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าชอบหูฟังตัวนี้แน่นอนครับ สรุปด้วยภาพรวมในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ มันถือว่าพัฒนาขึ้นในทุกๆจุดทุกๆด้านนะครับ ถ้าเทียบกับตัวไลฟ์นะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ มาจากแบรนด์เดียวกันแล้วมันราคาสูงกว่านะครับ คือตัวเนี้ยราคาจะอยู่ที่ ส สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะนะครับ มันจะสูงกว่าตัวไลฟ์อยู่ประมาณ หกร้อย บาทนะครับอืมก็ถือว่าเป็นส่วนต่างราคา หกร้อย ที่ผมว่าคุ้มค่าที่จะจ่ายนะครับ คือหูฟังในระดับ Hi-res Audio นะครับ มันจะเหมาะสำหรับคนที่แบบเริ่มที่จะจริงจังในเรื่องของการฟังเพลงละแบบว่าถึงเวลาแล้วที่ฉันจะเอาจริงเอาจังในเรื่องของการฟังเพลง เริ่มที่จะซีเรียสในเรื่องของเสียงแล้วนะครับ คุณจะต้องมองหาเอ่อเครื่องหมายการค้า Hires Audio with LDAC แล้วครับกับปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ทีนี้เรามาดูการเล่นเกมกันบ้างครับ ด้วยความที่มิติรายละเอียดเสียงมันดีขึ้นแน่นอนครับ การเล่นเกมมันก็ต้องดีขึ้นครับ รายละเอียดฝีเท้าต่างๆ การแยกมิติทิศทางแม่นมากๆครับ ได้ยินเสียงศัตรูวิ่งมาจากฝั่งนั้นฝั่งนี้ชัดเจนมาก ช่วยในการเล่นเกมได้เยอะครับ ในส่วนของสัญญาณการ delay นะครับ ต้องบอกเลยว่าหูฟัง gaming เหงื่อซึมอะ <laughs> นะครับ โอเค มันไม่ได้ดีเทียบเท่าหรอก เพราะว่าเขาเคลมไว้ที่ เจ็ดสิบ millisec ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นหูฟัง gaming มันจะแบบ สี่สิบ สามสิบแปด แถบๆเนี่ยนะครับ สี่สิบ บวกลบนะครับ แต่ว่ามันก็ถือว่าน้อยมาก คือน้อยในระดับที่แบบว่าเกือบจะเป๊ะๆอยู่แล้วนะครับ คือเอาไปเล่นเกมแบบได้สบายเลยอะคือเล่นเกมได้แบบไม่ตะขิดตะขวงใจเลย ไม่ได้นึกถึงแบบฉันจะต้องไปหยิบหูฟังมีสายมาเล่นไม่ได้เลย คือแบบมันน้อยมากจริงครับ น้อยกว่าตัวไลฟ์อีกนะครับเดี๋ยวผมจะจำลองให้ดูแล้วกันครับว่ามันน้อยมากแค่ไหนครับ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของไมโครโฟนครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ ด้วยความที่มันไม่มีก้านยื่นออกมาแล้ว มันยังรับเสียงได้ดีเท่าเดิมไหมนะครับ แต่ว่าผมขอ test ไมค์ในตอนกลางวันแล้วกันครับ เราไปเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยครับ โอเคครับ และเสียงที่ทุกคนกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นการอัดผ่านตัว SoundPEATS Mini Pro HS นะครับ ก็จะเห็นว่าเสียงดังฟังชัดดีนะครับ คือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ คือหูฟังในยุคแบบ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทุกตัวสามารถที่จะทำในเรื่องของไมโครโฟนได้ดีหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับว่าแบบซื้อไปแล้วแบบจะคุยได้ดีมากน้อยแค่ไหน ตะกุกตะกักไหมเสียงเบาหรือเปล่า จะโดนบ่นไหม อันนี้คือผมใช้งานมา สองสาม อาทิตย์เนี่ย ไม่เคยโดนบ่นเลยนะครับ คือบอกได้เลยว่าสบายๆครับ แล้วก็เออเขาบอกว่าเขามี อี เอ็น ซี ในช่วยช่วยในการตัดเสียงรบกวนรอบข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันตัดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมจะเปิดเพลงจากมือถือนะครับที่ความดังสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในระยะใกล้ๆอย่างนี้เลยนะ คืบเดียวอย่างเงี้ยครับ ฟุตเดียวอย่างเงี้ย อ่ะ มาดูกันครับ จากกราฟที่ผมดูนะครับ ผมว่ามันตัดได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมจะสวิตช์ไปที่ไมค์ตัวนี้เพื่อให้ทุกคนฟังว่าจริงๆแล้วเพลงจริงๆมันดังแค่ไหนครับ ไปครับ อืม ก็จะเห็นว่าก็ค่อนข้างดังอยู่นะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาที่ตัว SoundPEATS ครับ เห็นไหมฮะ ตัดได้เยอะอยู่นะ ผมว่า เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ ดังนั้นใครที่จะเอาไปใช้งานแบบคุยเยอะๆแบบแล้วเสียงรอบตัวมันค่อนข้างดัง เสียงรถเสียงราเสียง ambient เสียงคนคุยเนี่ย ผมว่ามั่นใจได้ในระดับหนึ่งครับว่าเขาช่วยตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ครับ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูในเรื่องของโหมดการทำงานนะครับว่าเขามีโหมดการทำงานอะไรบ้างครับ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกลับไปเป็นตอนกลางคืนก่อนครับ โอเคครับ เรากลับมาดูในเรื่องของโหมดการทำงานนะครับ ก็เหมือนหูฟังทั่วๆไปนะครับ ก็มีตั้งแต่ normal mode นะครับ เอ เอ็น ซี transparency นะครับ แล้วก็ game mode game mode พูดไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่เกี่ยวกันนะครับ เอ่อ normal mode เนี่ย ก็คือไม่ได้มีโหมดอะไร ก็คือใส่เข้าไปเฉยๆนะครับ แต่ว่าจะชื่นชม SoundPEATS อย่างหนึ่งนะครับ คือเขาเลือกใช้ตัวซิลิโคนจุกหูฟังเกรดค่อนข้างสูงนะครับ คือพอใส่เข้าไปเนี่ยมันซีลแล้วแบบกันเสียงรอบข้างได้เยอะมากนะครับ คือสำหรับคนที่แบบไม่ชอบเปิด เอ เอ็น ซี นะครับ ที่แบบเปิดแล้วแบบบางคนเขาจะรู้สึกแบบอึดอัดนะครับ มันดูแบบอู้ๆใช่ไหม การใส่หูฟังเฉยๆเนี่ยก็ตัดเสียงรอบข้างได้เกินกว่าครึ่งแล้วนะครับ เรียกได้ว่าแบบ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หายไปแล้วนะครับ คือช่วยได้เยอะมากจริงนะครับ แต่ว่าพอเปิด เอ เอ็น ซี แล้วเนี่ยคือกริปเลยอะคือแบบโอเคมันอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ว่า คือถ้าเป็นย่านแบบย่าน low cut อะย่านเสียงต่ำอะพัดลมคอมคอมแอร์เสียงแอร์เสียงรถยนต์หึ่มๆไกลๆเนี่ยคือตัดจนแบบแทบจะไม่ได้ยินแล้วนะครับ จะเหลือแค่ย่านเสียงสูงแบบเล็กๆจริงๆนะครับ แบบที่แบบเสียงช้อนเสียงแก้วกาแฟอะไรเงี้ยอาจจะยังเหลืออยู่บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเสียงแบบ ambient sound โดยรอบตัวนะครับ คือกริบมากต้องชื่นชมเลยว่านี่เป็น เอ เอ็น ซี ที่ทำงานได้ดีมากใช้งานได้จริงนะครับ คุณภาพดีนะครับ สุดท้ายก็ transparency mode นะครับ ก็คือโหมดที่แบบเอ่อ boost เสียงรอบข้างเข้ามาในหูเราให้เราได้ยินเสียงรอบตัวชัดมากขึ้นนะครับ ผมเรียกโหมดนี้ว่าโหมดแอบฟังนะครับ คือเวลาแบบไปนั่งคาเฟ่แล้วแบบเฮ้ยโต๊ะข้างๆคุยอะไรกันอะได้ยินไม่ชัดเลยอยากแบบ อยากนิดนึงอะ <laughs> อยากมีส่วนร่วมนะครับ เปิด transparency mode จะได้ยินเสียงโต๊ะข้างๆชัดมากขึ้น จริงๆมันได้มันไม่ได้เอาไว้ใช้แบบนี้นะครับ มันเอาไว้ใช้ฟังเสียงรถเสียงราเวลาที่แบบเดินบนฟุตบาทข้ามถนนปั่นจักรยานอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> ผมแค่แบบแซวเล่นๆเฉยๆนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ โหมดพวกนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชันครับ เอาจริงๆแล้วมันก็เหมือนกันหมดทุกตัวนะครับ ถ้าเกิดมาจากแบรนด์เดียวกันครับ ก็คือใช้แอปตัวเดียวกัน ดังนั้นผมอาจจะไม่ได้อธิบายรายละเอียดมากมาย ถ้าใครอยากรู้แบบละเอียดนะครับ ในคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวตัวไลฟ์ไปครับ ตัวนั้นผมจะอธิบายค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็กลับไปดูคลิปนั้นได้นะครับ ตัวแอปของเขาจะชื่อว่า SoundPEATS ตรงๆตัวแบบนี้เลยครับ เมื่อเข้ามาก็จะเจอกับ ยู ไอ ที่บอกแบตที่เหลืออยู่ของตัวหูฟังนะครับ และยังคงเน้นย้ำเช่นเดิมครับว่าแอบเสียดายที่ไม่มีแบตที่เหลืออยู่ของตัวเคสบอกนะครับ ควรจะมีได้แล้วนะครับ ก็ทำได้หมดแล้วครับ ตั้งแต่ปรับระดับเสียง เปลี่ยนโปรไฟล์เสียง มีทั้งโหมด Boost Bass แล้วก็โหมดลดเบสนะครับ <laughs> เบสเยอะถึงขนาดที่ถ้าใครไม่ชอบมาใช้โหมดนี้ได้นะครับ เขาจะลดเบสให้นะครับ แล้วก็ปรับ Equalizer ได้นะครับ เปลี่ยนโหมดการทำงานต่างๆนะครับ เปิดปิด game mode นะครับ แล้วก็มีโหมดปิด gesture เพื่อการลั่นด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ก็มาอัพผ่านตัวแอปได้นะ ของผมนี่อัพไปรอบหนึ่งแล้วครับ แล้วก็จะมีข้อมูล Product ทั้งหมดของ SoundPEATS ให้เราดูด้วยนะ เผื่อใครสนใจรุ่นไหนอยู่ก็เข้ามาดูข้อมูลกันได้ครับ นี่นะครับ ถึงแม้ว่าปีนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม เราเปลี่ยนปีมาแล้วนะครับ แต่ว่ารูปแบบการรีวิวยังคงต้องเช่นเดิมนะครับ ก็คือจุดพิจารณานะครับ ทุกคนต้องได้รู้นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็คือในเรื่องของพอร์ตชาร์จที่อยู่ที่ด้านหลังครับ คือพอมันมาอยู่ที่ด้านหลังแบบนี้นะครับ เวลาที่เราเสียบชาร์จ มันจะนอนตะแคงหงายท้องแบบนี้นะครับทำไมไม่เอามาไว้ที่ด้านล่างก็งงๆเหมือนกันนะครับ พอมันเสียบชาร์จแบบนี้นะครับทำให้ผมนึกถึงตัว Apple Magic Mouse ที่แบบว่าเวลาชาร์จต้องเสียบที่ท้องอ่ะแล้วก็ต้องนอนหงายอยู่บนโต๊ะนะครับ ใช้งานไม่ได้ด้วยระหว่างชาร์จคือแบบมาทรงเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องแบบเสียบแล้วก็ <laughs> นอนหงายนอนตะแคงเท้งเต้งอยู่บนโต๊ะนะครับ ก็งงๆเหมือนกันว่าทำไมเขาออกแบบแบบนี้ครับ สุดท้ายนะครับ อันนี้จะไม่นับว่าเป็นจุดพิจารณาแล้วกัน แต่ว่าเป็นข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับ กับหูฟังใน rate ราคาที่ทะลุ สองพัน ขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างน้อยๆหนึ่งฟีเจอร์ที่ควรจะได้เห็นนะครับก็คือ wireless charge ใช่ไหมครับเนาะหูฟังที่ราคาต่ำกว่านี้เริ่มที่จะให้ wireless charge กันมาแล้วนะครับ ดังนั้นกับหูฟังที่ทะลุขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ มีเกรด quality แบบนี้แล้วเนี่ย ผมว่าอย่างน้อยต้องเห็นแล้วล่ะฟีเจอร์นี้นะครับ หรือว่าถ้าไปได้ไกลกว่านั้นนะครับ ฟีเจอร์ sensor ear detection อ่าต้องใส่มาแล้วนะครับ คือดึงหูฟังออกเพลงหยุดเล่น ใส่หูฟังกลับเพลงเล่นต่ออัตโนมัตินะครับอ่านะครับก็ฝากไว้พิจารณานะครับกับ Product Gen ต่อไป ผมว่าอย่างน้อยๆหนึ่งในฟีเจอร์ สอง ตัวเนี้ยต้องมีได้แล้วครับ สรุปโดยภาพรวมนะครับกับ SoundPEATS Mini Pro HS นะครับผมมองว่ามันเป็นหูฟังที่เปิดต้นปีได้ดีมากนะครับถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเขาจะขายมาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วปลายปีที่แล้วนะครับแต่ว่าผมเพิ่งได้รีวิวอ่ะผมมองว่าเออมันดูดีนะสำหรับคนที่แบบในปี สองพันยี่สิบสาม ในปีใหม่นี้ที่แบบว่า อยากที่จะเริ่มจริงจังในเรื่องของการฟังเพลงและจริงจังในเรื่องของ Sound Quality แล้วผมว่าเริ่มจากตัวนี้ได้นะครับกับราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับรวมถึงถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับง่ายๆครับแค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผมหนึ่งครั้งต่อหนึ่งคลิปผมก็ดีใจมากๆแล้วครับวันนี้ Mindimagine ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย